ดูไป
ฉันนั่งโดยเฉยฉันนั่งซ้อนดาบหรือถ่ายใช้ถ่ายอ่ะอย่าใช้วิดีโออ่ะ
ดูชอบวิดีโอ วิดีโออ่ะมันเป็นธรรมชาติ
เดี๋ยวฉันเดินเข้าไปฉันเดินเข้าไปแบบวิดีโอ
หันซ้ายนิดนึงค่ะ
เอาวัวแบบนี้มันมีตะโหนดด้วยเหรอนั่นน่ะมันเหมือนมันเป็นตะโหนดอะเพราะ
โอเคค่ะ
น่ะ เป็นตะโหนดวัวเห็นไหม น่ะมันจะมีตะโหนดด้วยเหรอ
อาบอยู่นะคะ
เหรอ
คุณแม่ต้องยืนค่ะ คุณแม่ต้องยืนค่ะ ไม่มันจะไม่เห็นนะคะ
อยากกินกล้วย
อย่าเพิ่งกินกล้วยค่ะนะเข้ากล้องก่อนค่ะ
เออวันนี้
เห็นไหมคะ เห็นกล้องไหมคะ
เห็นค่ะ
ทำหน้าสวยๆใส่กล้องค่ะ สวยแล้วค่ะ ตรงนี้ก็มีที่นั่งนะคะ เป็นกระต๊อบนะคะ เป็นแบบหนาวเย็นมากเลยอะดูสิท้องฟ้าแบบว่า
ลมพัด
เย็นสุดๆเลยนะคะ สวยด้วยมีนาบัวพัดมานาบัวนะคะ จะเห็นนาบัวข้างๆนะคะ แล้วมีกล้วยพัดไปที่กล้วยด้วย
อะไรพี่กล้วยเด็ก
เห็นกล้วยไหมคะ
กล้วยน่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ ลูกเล็กๆอะค่ะ
ลูก ลูกกระติดกระติด
แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะ พัดไปที่มะม่วงนะคะ
ม่วงน้ำดอกไม้ค่ะม่วงดอกไม้น้ำดอกไม้
มาแม่พัดมาหน้าคนค่ะ พัดขวานิดนึงค่ะ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะพอค่ะ
โอเคค่ะคัส
คัสตัดคลิป
คัส โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้าง ก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแรด